เปิดชีวิตหนุ่มแฟนคลับลำไยไหทองคำสู่พระเอก MV ตัวจริง ต้องบอกเลยว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงเมื่อฮาเล่ย์ จารุวัฒน์ หาญชัยพาโฮสตัวท็อปอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้ขยับบทบาทขึ้นมาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตลำไยไหทองคำในเพลงผู้ชายทรงดี ล่าสุดฮาเล่ได้เปิดใจถึงการร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์อย่างลำไยไหทองคำว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากเพราะเป็นความฝันที่อยากร่วมงานด้วยมานานแล้วเมื่อได้รับการติดต่อมาตนก็ตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเลพร้อมทั้งเอ่ยปากชื่นชมลำไยว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งและเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก นอกจากนี้หนุ่มฮาเล่ยังได้ย้ำชัดว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นแฟนคลับของลำไยมาโดยตลอดแต่เป็นแฟนคลับในฐานะผู้ชื่นชอบผลงานเท่านั้นไม่ได้คิดเกินเลยไปถึงขั้นแฟน ซึ่งเจ้าตัวรีบออกตัวก่อนเลยว่าต้องรีบบอกก่อนเดี๋ยวทัวร์ลงการปรากฏตัวของฮาเล่ในฐานะพระเอก MV เพลงใหม่ของลำไยไหทองคำจึงเป็นอีกหนึ่งสีสันที่น่าจับตาและน่าจะเพิ่มความแรงให้กับเพลงผู้ชายทรงดีอย่างแน่นอน เปิดชีวิตหนุ่มแฟนคลับลำไยไหทองคำสู่พระเอก MV ตัวจริง ต้องบอกเลยว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงเมื่อฮาเล่จารุวัฒน์ หาญชัยพาโฮสตัวท็อปอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้ขยับบทบาทขึ้นมาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตลำไยไหทองคำในเพลงผู้ชายทรงดี ล่าสุดฮาเล่ได้เปิดใจถึงการร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์อย่างลำไยไหทองคำว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากเพราะเป็นความฝันที่อยากร่วมงานด้วยมานานแล้วเมื่อได้รับการติดต่อมาตนก็ตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเลพร้อมทั้งเอ่ยปากชื่นชมลำไยว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งและเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก นอกจากนี้หนุ่มฮาเล่ยังได้ย้ำชัดว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นแฟนคลับของลำไยมาโดยตลอดแต่เป็นแฟนคลับในฐานะผู้ชื่นชอบผลงานเท่านั้นไม่ได้คิดเกินเลยไปถึงขั้นแฟน ซึ่งเจ้าตัวรีบออกตัวก่อนเลยว่าต้องรีบบอกก่อนเดี๋ยวทัวร์ลงการปรากฏตัวของฮาเล่ในฐานะพระเอก MV เพลงใหม่ของลำไยไหทองคำจึงเป็นอีกหนึ่งสีสันที่น่าจับตาและน่าจะเพิ่มความแรงให้กับเพลงผู้ชายทรงดีอย่างแน่นอน